ทางนี้ไล่ต่อมาเสนอครม.มอบหมายกฤษฎีกาบอกคุณเผ่าภูมิตอบแล้วหารือแน่นอน
ค่ะ
แต่ขอให้ดำความโครงการให้เสร็จกฤษฎีกาจะได้รู้ว่าจะจะตีความตรงไหนถูกไหมฮะ
อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่เรื่องแค่ตอนเข้าครม.ตอนตอนตอนอีกช่วงหนึ่งนะครับเราอาจจะส่งตีความก่อนแต่แต่แต่ไม่ใช่ช่วงระยะเวลานี้ต้องเป็นช่วงที่ธกสมีความพร้อมกรอบยี่มยี่แปดเปิดพอแล้วก็จะมีการส่งไปในช่วงนั้น
อืม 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 อ่ะ
ครับ
ข้อต่อมา คุณเผ่าภูมิผู้ว่าแบงค์ชาติกังวลเพราะแบงค์ชาติเขามีหน้าที่ดูแลความเสี่ยงของสถาบันการเงินเฉพาะกิจด้วยธกสที่อยู่เขาดูแลด้วย
ครับ
เขากังวลว่าการมามอบหมายให้ธกสสนับสนุนโครงการนี้ขณะที่ยังมีหนี้คงค้างกับธกสอยู่ประมาณแปดแสน
ครับ
แปดแสนล้านจะทำให้เกิดความเสี่ยงด้านสภาพคล่องและฐานะของธกสอย่างมีนัยสำคัญ
แล้วมันอาจจะส่งผลต่อการดำเนินการตามพันธกิจแล้วก็กระทบกับความเชื่อมั่นของคนฝากเงิน
จึง
ควรจะมีแนวทางเรื่องการชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการสูญเสียรายได้ให้กับธกส
และรับฟังความเห็นของบอร์ดธกสด้วย คือเขาเป็นห่วงว่าธกส จะมีหนี้คงค้างซึ่งปัจจุบันมีอยู่แล้วแปดแสนล้านถ้าไปเอาอีกตรงนี้จะทำให้เกิดความเสี่ยงสภาพคล่องของธกสและฐานะของธกสอย่างมีนัยยะคุณเผ่าภูมิ
ด้านสภาพคล่องไม่มีปัญหาเวลาเราดูสภาพคล่องเราดูสภาพคล่องส่วนเกิน
อืม
นะครับจากจากจากที่กำหนดทางกฎหมายและเป็นสภาพคล่องที่สามารถสูญเสียไปได้เนี่ยก็อย่างที่เคยเรียนว่าสภาพคล่องส่วนเกินในปัจจุบันเนี่ยก็ cover ตัวโครงการ
อืม อืม อืม
Digital Wallet ทั้งโครงการแล้ว
อืม
นะครับนี่ยังไม่ได้ผ่านการระดมทุนยังไม่ได้ผ่านการเตรียมตัวยังไม่ได้ผ่านการอะไรเลย
อืม
นะครับซึ่งเรามีเวลาอีกตั้งหกเดือน ในการที่จะให้ธกสระดมทุนหรือเตรียมอะไรต่างๆซึ่งซึ่ง
อืม
เรื่องสภาพคล่องกังวลน้อยกว่าเรื่องเรื่องเรื่องอื่นๆด้วยซ้ำนะเรื่องสภาพคล่องไม่กังวลนะครับ
หมายความว่าคุณเผ่าภูมิตอนนี้ธกสมีเงินเหลือว่างั้นเถอะไม่ต้องไประดมใหม่ด้วยซ้ำไป
สภาพคล่องคงเหลือส่วนเกิน
อืม
ที่ cover ทั้งโครงการแล้วครับ
อ่ะ เออเอ๊ะแบงค์ชาติเขาต้องรู้นะ
อืม
ใช่ไหมปกติตัวเลข
ก็คิดว่าน่าจะมีตัวเลขเดียวกันครับ
เออแล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันจะมีปัญหาล่ะเนี่ยคุณเผ่าภูมิบอกดูแล้วสภาพคล่องส่วนเกินไม่มีปัญหา ฮะ
ก็แล้วแต่การตีความแล้วกันฮะก็ก็ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าสภาพคล่องส่วนเกินณวันนี้
อืม อืม
มีเกินกว่า มีเกินกว่าไอ้ตัวแสนเจ็ดแล้วกัน
อืม
ครับ
ท่านี้แบงค์ชาติผู้ว่า
ยังไม่ได้ระดมทุนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
อ่าแบงค์ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกด้วยเกรงว่าจะกระทบกับความเชื่อมั่นของผู้ฝากเงินธกส จึงควรจะมีแนวทางชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการสูญเสียรายได้ให้ชัดเจนนะคุณเผ่าภูมิ
อันนี้เป็นประเด็นที่ถูกถกถามพอสมควรเหมือนกันเรื่องของการแนวทางในการใช้จ่ายและการเรื่องของรายได้ที่สูญเสียไปของของธกสเนี่ยจริงๆรัฐบาลชดเชย
อืม อืม
ธกสอยู่เรื่อยๆเป็นประจำทุกๆปีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่สภาวะทางการคลัง
ครับ
นะครับ ผมยังมีความเห็นแย้งเกี่ยวกับการตั้ง limitation หรือการตั้งกรอบอะไรต่างๆอันนี้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ตอบดีมากเมื่อวานนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการที่เราไประบุว่าเราจะเอาอะไรมาปิดก้อนนี้ก่อนไหมต้องปิดภายในกี่ปีเนี่ย
อืม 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 อืม
นั่นตามมาด้วย ราคา ที่ต้องจ่าย
อ่าคือดอกเบี้ยในแต่ละเวลามันต่างกัน
นะ ใช่บางอันบางอันดอกเบี้ยตรงนี้สูงหรืออันนี้ปิดแล้วดีกว่าเราก็ต้องมาปิดตรงนี้ก่อนมันคือการบริหารหนี้ครับเป็นการบริหาร
อืม อืม
บริหารหนี้ในพอร์ตหนี้ใหญ่ๆนะฮะเราไม่ควรสร้าง
อืม
limitation
อืม
อะไรต่างๆซึ่งทำให้การบริหารตรงนั้นแพงขึ้น
อืม
โดยไม่จำเป็นนะฮะ
อืม
รัฐบาลดูสภาพคล่องของธกสอยู่ สม่ำเสมอโดยละเอียดอยู่แล้ว
อืม
นะครับและและในและในขณะที่ตัวมยี่สิบแปดก็ไม่ไม่เกินกรอบอยู่แล้ว
ฮะ อืม อ่ะ
ก็อย่าสร้าง limitation ที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นแล้วมันเป็นราคาที่ประเทศต้องจ่ายแล้วกัน
อ่าอย่าไปสร้างต้นทุนที่ไม่มีความจำเป็นถูกไหมฮะมุมนี้นะ
ถูกต้องครับซึ่งซึ่งนั่นก็ตอบตอบตอบซึ่งนั่นก็ตอบคำถามเดียวกับที่ผมเคยตอบคุณสิริกัญญาเรื่องเรื่องอ่าเป็นบอนด์อันนึงพิเศษขึ้นมาสำหรับ
ที่จะมากำหนด
Digital Wallet อันนั้นยิ่ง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 หนักเลยยิ่งแพงเลย
อืม อืม
นะฮะ
อืมอืมอ่ะก็เป็นมุมมองที่แตกต่างท่านี้
ครับ
อ่าน้องไบรท์
ค่ะ
อันนี้เขาก็เป็นห่วงคือ ระบบดิจิทัลวอลเล็ต
ผมอยากอธิบายเรื่องนี้อีกผมอยากอธิบายเรื่องนี้อีกนิดนึงอะฮะมันมีในคำพูดของในในตัวแถลงการของในในความเห็นเข้าครม.ของแบงก์ชาติเรื่อง fully earmark
ฮะ
เรื่อง fully earmark
อ๋ออ๋อฮะฮะ
เรื่องเนี้ยฮะเรื่องเรื่องว่าเรื่องว่าต้องมีเงินมากองไว้เต็มจำนวน
อ่าอันตะกี้ผมข้ามไป อันนี้เขาบอกว่าอันนี้เขากลัวว่าเดี๋ยวคุณจะทำผิดกฎหมายพรบเงินตราณวันที่แจกเงินวันไตรมาสสี่จะเป็นวันไหนเงินต้องมากองพร้อมจะตอบไหมข้อนี้
ครับ ครับตอบครับเพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เราถกเถียงกันมาตั้งแต่แรกแล้วผมคิดว่ามันประเด็นที่จบไปตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ควรเอามาพูดซ้ำอีกแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมติดูในตัวก้อนงบประมาณทั้งสามก้อนเนี่ยก็เป็นงบประมาณที่มีในลักษณะกองไว้อยู่
อืม
แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นณ day one รัฐบาลยืนยันมีเงินกองเต็มจำนวน มีเงินแบ็คเต็มจำนวนถูกต้องตามพรบเงินตรามาตราเก้า
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประเด็นนี้แบงก์ชาติก็ทราบ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมทำไมถึงเป็น remark ตรงนี้มาอีกนะฮะ
เอาเขาถามมาเนี่ย เขาแสดงความเป็นกังวลมาว่าถึงเวลาณวันที่เปิดเนี่ยคุณต้องมีเงินกองอยู่ครบนะ
ก็แหล่งที่มาของเงินสามก้อนเนี่ยฮะมันเป็นแหล่งที่มาที่มีเงินชัดเจนแล้วก็มากองณวันแรกมันไม่ใช่การเสกเงินขึ้นมามันไม่ใช่การการการตั้งงบประมาณผูกพันที่มีงบประมาณรออยู่ข้างหลังแล้วค่อยเอามาชดใช้ภายแรกอย่างที่ตอนนั้นเราเคยถกเถียงกันว่าได้หรือไม่อันนี้เราถอยนะฮะถอยและใช้งบประมาณแบบตรงไปตรงมาเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันมีเงินกองณ
อืม อืม อืม
day one ซึ่งเป็นประเด็นที่
คือก็มาบอกว่าผู้แบงค์ชาติถามมาตลอดแล้วเราก็ตอบไปแล้วว่าเอาตกลงหาเงินมากองก็ไอ้สามกองเนี่ยถึงวันนั้นก็เงินกองอยู่มีแน่ๆแล้วจะมาถามทำไมอีกใช่ไหม
ถูกต้องเป็นเป็นประเด็นที่ ในวงประชุมจบกันแล้ว
เอาแล้วทำไมผู้ว่าไม่จบอ่ะ
อันนี้ต้องไปถามทางนั้นฮะอันนี้อันนี้ประเด็นนี้ยืนยันว่าจบกันแล้วจริงๆคือ คือ สามก้อนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการ earmark แล้วก็พรบเงินตรานะ
อ่า